สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ไปเซเว่นกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ออกไปทำความสะอาดศาลพระภูมิก็มีความคิดว่าในเมื่อมีวัสดุดอกไม้เหลืออยู่อีกนะคะก็จะทำดอกไม้เพิ่ม2จุดนะคะ แต่ไม่น่าจะเสร็จภายในวันเดียวเพราะว่าเยอะมาก เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะคะ เมื่อกี้ไปทำความสะอาดศาลพระภูมิมาค่ะ จะมีศาลพระภูมิศาลแม่นางไม้ศาลปู่ย่าตายายแล้วก็ ศาลนางไม้มีสองศาลนางไม้มีสองศาลนะคะทำความสะอาดแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าจะทำดอกไม้ไปถวายที่ศาลพระภูมิก็ไปได้ใบมาแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีวัสดุที่ซื้อมาคืออันนี้นะคะ แล้วก็ก้าน แล้วก็ดินน้ำมัน แล้วก็ฟางจะทำสีเขียวนะคะ จะทำสีเขียวทั้งหมด แล้วมีอีกสิ่งที่ทำคือที่โต๊ะพระที่องค์นารายณ์อะค่ะ ก็จะทำดอกไม้ให้ท่านเหมือนกันคือสีเขียวเหมือนกันนะคะ แต่เป็นดอกไม้อีกแบบนึง แล้วเพื่อนๆดูกันนะคะว่าจะทำอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ